สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงพีรินชัยสิริมงคลชื่อเล่นเมเน่ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิจารินีชัยสิริมงคล ชื่อเล่นเมนูค่ะ
วันนี้หนูจะมา โมเดลบ้านนะคะอยากจินตนาการนะคะ นี่ คือกำแพง นี่ก็คือรั้ว อันนี้เปิดได้เลยนะคะ
อันนี้ เอาไว้ดูดาวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วอันนี้ก็คือที่นั่งนะคะ นั่งได้หลายๆคนเลยนี่
เป็นม้านั่งใช่ไหมคะ
ใช่นะคะ แล้วอันนี้คือที่วางแขนนะคะ ฝั่งนี้ก็คือที่นั่งเหมือนกันนะคะ แต่นั่งได้4คน อันนี้คือโต๊ะ นี่ก็
ประตูประตูอยู่ไหนคะประตู
คือ ประตูนี่ก็คือ เก้าอี้นะคะ อันนี้บันไดนะคะ อันนี้ที่นอนนะคะ ห้ามขี่นะคะ นี่นะคะ
ปิดประตูแล้วนะคะ
ปิดประตูแล้วนะคะ บ้านหลังนี้สร้างมาจากโดมิโนแล้วก็ โฟลไฮ
อันไหนคือโดมิโนคะ
นั่นนี้นะคะ
ข้างในมีโดมิโนไหมคะ
มีค่ะ
และอันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วอันนี้ก็คือโฟลไฮนะคะ
และอันไหนคือโฟ เป็นไม้นะคะ
ใช่นะคะ
แล้วเก้าอี้นั่งใช่โฟไฮไหมคะ
ใช่นะคะ
และน้องๆจะเห็นว่าของเล่นที่คุณพ่อคุณแม่ซื้อมาให้ ไม่ได้เล่นได้แค่อย่างเดียว เอามาจินตนาการทำนู่นทำนี่ได้นะคะ ทำเหมือนน้องเมเน่ก็ได้นะคะ ครับ และพบกับน้องเมนูเมเน่
และน้องเมเน่ใหม่ได้ในคลิปหน้านะคะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย